กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกับเกม MU Archangel นะครับวันนี้ผนึกคุณก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้พลังจะ220 ล้านแล้วนะ จบผนึกคุ้นๆผมว่าน่าจะเปลี่ยนคลาสพอดีนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวันนี้วันแรกสำหรับผนึกคุ้นๆ เราก็ เหมือนเดิม ซื้อสิทธิ์กันแบบจัดหนักจัดเต็ม เราแบบห่างหายกันไปนานมากเลยกับผนึกคุ้นๆเนี่ย เพราะว่าช่วงนั้น คนในเซิร์ฟโดน GM แบนไปค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับพวกเรื่องเติมเพชรอะไรพวกนี้นะผมก็เสียดายด้วยนะ เสียดายเพื่อนๆที่หายไปเพราะหายไปค่อนข้างเยอะมากนะครับผนึกคุ้นๆไม่งั้นนะได้ลงกันไปนานแล้วเพราะว่าตอนนั้นก่อนที่เพื่อนจะหายไปเลเวลเขา500กว่าแล้วจะ600แล้ว มันเป็น master นะถ้าตีเป็นเวลก็น่าจะใกล้พันแล้วแหละอีกแค่ไม่กี่เวลเราก็จะได้ลงคุ้นๆกันอยู่แล้ว รอบนี้โหรอกันยาวเลยเป็นเดือนนะโอ้โหทีเนี้ย ผนึกคุ้นๆนี่เลเวลขึ้นไวมากนะถ้ายิ่งมีพวกคูณ EXP คูณอะไรด้วยนะมันใช้เวลาลงดันประมาณ5นาที ลงได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับ ตอนนี้ยอดเลเวลผมอยู่ที่583ระยะเวลามันอยู่ประมาณ5วันสำหรับผนึกคุ้นๆตีคร่าวๆวันหนึ่งได้ประมาณ 4-5 เวลมีสิทธิ์ที่จะได้เปลี่ยนคลาสในตอนผนึกคุ้นๆยังอยู่นะครับ แต่ผมไม่เข้าใจอย่างใกล้ที่จะเปลี่ยนคลาสแล้วแต่ทำไมมันไม่มีชุดของคลาส10มา ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย ถามคนเพื่อนในกิลด์ก็ไม่มี เพื่อนที่เลเวล600แล้วอะเขาก็ไม่ได้ ผมก็งงกับมันหรือ GM ลืมปลดล็อก GM ตอนนี้กาเลตในตัวผมก็มีอยู่ 200,000 เลยนะในคลังนี่จะ 200,000 แล้วเหมือนกันเก็บไว้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเมื่อวานตีปีก3ได้แล้วก็ไปขายแล้วนะครับ ลงมาหนึ่งคุ้นๆมันก็จะได้ของพวกอัญมณีในการอัปเกรดเหมือนเดิม นี่เลย ของพวกนี้พลังเพิ่มค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ขึ้นเยอะจัดอะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอลงผนึกคุ้นๆให้ครบ3รอบก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันเพราะว่าเดี๋ยวเรา ไปลงอันนี้ด้วยไอ้ตัวสนามประลองกัน น่าจะได้อยู่ประมาณ2เวล 2-3 เวลนะลงครั้งดันหนึ่งน่าจะมีติดมาแล้วแต่ EXP พื้นฐานก่อนที่จะลงผนึกคุ้นๆนะว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้ผมได้มาเวลหนึ่งแล้วว่าตอนนั้นมันจะอัพแล้วน่าจะได้อยู่ประมาณตีเข้า2เวล ได้ประมาณ2เวลนี่แหละประมาณนี้นะครับตอนแรกผมพูดไปว่าอะไรวะ ลงดันหนึ่งก็ประมาณ2เวลใช่ไหมมันไม่ถึงมันประมาณเวลกว่าๆเวลนิดๆรอบที่แล้วผมลองกดมือ อัตราสังหารรวมมาค่าไปอยู่ประมาณ 1,400 รอบนี้ผมลงปล่อยให้มันตีเอง รอบแรกไม่ได้สังเกตนะรอบนี้ให้มันตีเองดูนี่มันจะฆ่าไปเท่าไหร่แล้วแต้ม EXP สะสมเนี่ยคราวที่แล้วได้ไป 9057 มั้งแล้วก็จุด7แล้วมันอะ แต่ตอนนี้ได้มา6กว่าแล้ว ไม่รู้ว่ามัน ได้มากได้น้อยกว่ากัน ถ้ากดมือได้มากกว่าก็เดี๋ยว วันที่เหลือเดี๋ยวเรากดมือกัน จะได้รู้กันไปนะจ๊ะว่าอันไหนได้มากกว่ากัน แต่อัตราสังหารมันก็ขึ้นอยู่กับ EXP นะ ถ้าเรายิ่งฆ่าเยอะมันก็จะได้ตัว EXP เยอะ ก็ต้องรอดูว่าตอนนี้เหลืออีกประมาณ2นาที 2นาทีเพิ่งฆ่าไป700เอง ผมว่าน่าจะได้น้อย น้อยกว่ากดมือ กดมือมันตีหา skill หมู่ที่มันตีเยอะๆ กดใส่อย่างเดียว5นาทีกดยิก ฆ่าไป1,400มั้ง ฆ่า1,400รอบนี้ที่800กว่า900ผมให้จบดันเลยพันต้นๆ EXP น่าจะได้น้อยน้อยกว่าอาจจะน้อยไม่มากแต่ต้องรอดูจบว่าได้เท่าไหร่ เพราะผมตีเฉลี่ยไปว่า9เป็น EXP 9อันนี้เป็นยัง8อยู่ ถ้าถึง9เท่ากันแปลว่าไม่ต่างกันกดมือกับออโต้ เราคิดไปเองนะครับเหลืออีก1นาทีก็จบแล้วนะครับ แล้วแต่มันอะไม่รู้ยังไงอะปล่อยออโต้ก็ได้ง่ายสุดไม่ต้องมากดมือใช้เวลาตั้ง5นาที ค่าจำนวนมอนน้อยกว่าแต่ค่า EXP ได้มากกว่าผมก็งง อะไรของมัน เรานี่งงเลยสรุปเจ้าข้าวได้ดันละเวล ดันละเวลเลยไม่ต้องวันดันละเวลเวลครึ่งเลยไม่ต้องคิดเยอะดันละเวล โอเค ลงอันนี้กันต่อดีกว่า challenge สนามประลอง ลงสักตาสองตานะจ๊ะ <coughs> แพ้ แพ้เจอคนในกิว แพ้แน่นอน แต่เราจะสู้ให้เต็มที่ เราจะสู้ให้เต็มที่ อ๋อ เรียบร้อย เดี๋ยวลองเล่นลูกวิ่งลูกวิ่งลูกวิ่ง วิ่ง วิ่งวนวิ่งวนอยู่มานาที สตันไป โอ้สตันไม่เข้า เข้าอยู่เข้าอยู่เลือดเขาลดอยู่ เราเนี่ยโดน ไม่ต้องวิ่งเสียเวลา ทีไป รอบที่2เจออัศวิน รอบที่3เจอเอล ให้มันครบไปเลย เอลนี่โหดนะผมว่าผมอยากเปลี่ยนอยู่อยากเปลี่ยนคลาสไปเปลี่ยนอาชีพไปเล่นเอลแต่เราเปลี่ยนคลาสก่อน อยากเห็นชุด Dark Lord อ่ะโอ้โหแค่นี้โดนไนท์ตีตายแล้ว Dark Lord นี่แบบมันโอ้โหไม่รู้จะพูดกับมันยังไงอะ แรกๆอะดีนะตอนที่เปลี่ยนมาแรกๆอะ ตัว stun นี่จบเลยเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย โดน Knight stun นี่จบยืนนิ่งให้เขาตี โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ